ครับ ตอนนี้นะครับพลุระเบิดนะครับ พื้นที่ตำบลสวนแตงนะครับ เป็นโรงงานประกอบพลุ มีร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากโรงงาน เสียชีวิตกว่า 20 นะครับ ตอนนี้เบื้องต้น ก็ยังมีเสียงพลุระเบิดต่อเนื่องนะครับ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย
ไม่มีใครได้ออกมาเลยพี่ ไม่มีเลยพี่เอ้ย ไม่มีใครออกมาเลยพี่ พี่ ไม่มีใครออกมาเลย เฮ้ย พี่อยู่ตรงไหน
ไม่ พี่เอาไอ้เชือกกั๊กมายังไง พี่เอาไอ้เชือกกั๊กมายังไง มันยืนโบกข้างถนน
เจ้าที่ตำรวจกำลังกั้นพื้นที่เกิดเหตุ คือตอนนี้พยายามดันประชาชนที่เข้ามามุงออกนะครับ เพื่อขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้น กั้นโปลิสไลน์
นะ เดี๋ยวให้ พส.
ถ้าเกิดนายกเป็นอะไรไปทำไงแล้ว นายกต้องไปห่าง
นายกต้องอยู่
ต้องอยู่ห่างๆ เอาเลือกตั้งใหม่ดิ ไปอะ ถ้าเกิดเราผิดพลาดของเรา
เดี๋ยวให้ พส. ทำงานก่อน จะได้ไม่รู้
ตรงนี้ออกได้ไหม
เนี่ย
ออกได้ครับ
เคลียร์แล้วนะ เอาไว้คันเดียวพอ ครับ รบกวนหน่อย
ออกได้